โอเค เดี๋ยวไปไปเปิดกล่องกันดีกว่านะ ได้เลิกงามยามดีละ หลังจากเราดองดองเค็มเครดิตมาเป็นระยะเวลาหนึ่ง สิ่งที่ผมอยากได้แน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นจีนเกรย์แต่เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าผมจะได้หรือเปล่า
เติมที่ฮันช็อปเลย
ถูกกว่าชัวร์
เติมที่ฮันช็อปเด้
เติมไวด้วย
เติมที่ฮันช็อปเลย
ฝากไลน์เลย
เติมที่ฮันช็อปเลย
Let's go to her shop. Let's go to her shop. Let's go to her shop.
ไม่ว่าจะ Marvel Snap Free Fire Valo อาร์ โอ
ออฟตัดรุ่นใหม่ออฟตัดรุ่นใหม่รุ่นนี้สปิดไฟ ถอดปากกอบได้
ไม่ใช่น็อต ไม่ใช่น็อต
ขาแว่นบางเบา
ทับไม่หัก ตกไม่แตก
ใส่ โอ ซี ซี วาย ลดร้อยหนึ่งใส่ โอ ซี ซี วาย ลดร้อยหนึ่งรุ่นใหม่นี้ฮา Exalted Stainless Steel
เย่ here we go อัพการ์ดก่อน อัพใครดีอะขออนุญาตอัพซาบู ขออนุญาตอัพซาบูครับแชท หลังทองมันยังไม่ได้หลังทองเร็วๆนี้หรอก แต่ขออนุญาตอัพไปเรื่อยๆ เปิดกล่องธรรมดาด้วยไหม เออ เปิดกล่องธรรมดาด้วยก็ได้วะ ไม่มีเหตุผลต้องดองเลยใช่ไหม เอาโอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่บอกให้ผมเปิดกล่องธรรมดาเชี่ยยอดเยี่ยมว่ะ เจียม เจียม bro nice ขออนุญาตอัพเลย ขออนุญาตอัพเลยครับ สวยงามครับ อุ้ยเชี่ย
เที่ยงคืนค่อยลงไม่ได้เหรอเหงาเหงาห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
คงคงไม่ไหวครับคุณธีระ เอาตรงสายซะแล้ว ตรงก็แย่แล้วไปนี้ อัปเดตครั้งนี้ไม่มีแจ้งรถพูใช่ครับ เอาได้วาเลียนเยอะซะแล้วออส เราไปทางเปิดได้วาเลียนเยอะซะแล้วเคยขอซาบูหลังทองอ่ะ ไม่ขออะไรเยอะ ซาบูหลังทองครับ แป้ม ไม่น่าเลยซาบู ไม่น่าเลย เอาวาเลียนซะแล้วตรงสาย วาเลียนตรงสายอีกแล้วขอบคุณครับ เอล เอาวาเลียนเฮ้ยตรงสายของจริง I love that hip โอ้โหของจริงว่ะออส เฮียโคตรสวยอะได้วาเลียนเยอะขึ้นนะเนี่ยกล่องใหม่เซ็ตเป็นไงไม่รู้อะ สวยงามว่ะเรามีแค่นี้ขออนุญาตเปิดกล่องสปอตไลท์นะครับสิ่งที่ผมอยากได้คือจีนเกรย์เป็นเวลาเนิ่นนานแล้วหลังจากที่ผมเล่นเกม Marvel Snap มาเป็นเวลาครึ่งปีด้วยกันนะครับประสบการณ์ในการเปิดการ์ด pool ห้าจากกล่องของผมเนี่ยไม่มีเลย ไม่มีเลยนะครับการ์ด pool ห้าทุกใบใน ไอ ดี ของผมผมซื้อมาด้วยโทเค็นผมเติมอัดเติมมาโดยตลอดนะครับผมขอสัมผัสประสบการณ์นั้นตรงๆหนึ่งครั้งก็ยังดีนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นกล่องใหม่ที่มีโอกาสเปิดได้เยอะขึ้นแล้วแต่ก็ยังดีนะครับผมก็ยังขอสัมผัสประสบการณ์การเปิดได้การ์ด pool ห้าในกล่องสักครั้งก็ยังดีนะครับสูตรในการเปิดกล่องของผมวันนี้ก็คือคือจีนจีนเกร จีนเกรชูมือสิบนิ้วนะครับชูมือสิบนิ้วท่าอย่างนี้ท่าอย่างนี้คือเราต้องรอสิบวินะครับรอสิบวิรอวงนี้สิบครั้งเดี๋ยวเราเริ่มนับตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจีนเกครับท่านผู้ชม อ่าได้ได้ได้มาเรียนได้มาเรียนหามาสเตอร์ครับคือคือมันมันมีโอกาสไปเปิดได้ตรงนี้ไงอธิบายในกล่องนะก็คือมันมีโอกาสเปิดได้ pool สี่ pool ห้าแบบสุ่มซึ่งเมื่อกี้ผมไปเปิดได้สล็อตตรงนี้ใช่ไหมเปิดได้สล็อต pool สี่ pool ห้าแบบสุ่มแล้วผมมีการ์ดเหล่านั้นแล้วใช่ป่ะผมมีการ์ดเนบิวล่าแล้วมันก็เลยสุ่มได้วาเดียนเพิ่มอีกหนึ่งใบแทนประมาณนั้นนะครับซึ่งหลังจากผมเปิดได้ pool สี่ pool ห้าแบบสุ่มแล้วเนี่ยมันมันก็จะออกออกจากกล่องของผมไปเห็นป่ะมันมันจะออกจากกล่องของผมไปนะครับก็คือกล่องถัดไปเนี่ยผมก็ไปลุ้นหนึ่งในสามประมาณนั้นนะคือคือต้องบอกยังไงอะสำหรับสำหรับคนการ์ดเยอะแล้วอะสำหรับคนการ์ดเยอะแล้วมันมีโอกาสที่เหตุการณ์อย่างนี้จะเกิดขึ้นเยอะนะครับแต่สำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นเนี่ยเออมันมันก็จะได้การ์ดเน้นๆแหละแต่แต่ผมยังยืนยันคำเดิมนะครับประสบการณ์ในการเปิดการ์ด pool ห้าของผมมันคือณตอนนี้ณจุดนี้ณวินาทีนี้จีนเกรครับแชท ยังเหรอ ไอ้เหี้ยกูล้างกูล้างกล่องวะเนี่ย กูกูกูล้างกล่องวะเนี่ย ล้างกล่องปะครับไอ้เหี้ยกล่องถัดไปกี่เวลวะกล่องถัดไปอีกสามสิบเวลกูล้างกล่องวะเนี่ยแป๊บเดียวแชทแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวอันนี้อันนี้ผมผมทำเพื่อพวกคุณเลยนะ ผมทำเพื่อพวกคุณเลย แชท นี่คือ Ozzy Midnight Special ผมทำเพื่อพวกคุณเลยให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์การเปิดได้ pool ห้าพร้อมกันไปกับผมตรงนี้นะครับเพื่อพวกคุณแชท ขออนุญาตอัพการ์ด ผมผมไม่อยากล้างกล่องนะเกมอ่ะ ไว้ก่อนไว้ก่อน ซิวจัดไป จัดไป bro ขอบคุณคุณอารอนครับณจุดจุดนี้ครับแชทนี่คือประสบการณ์ที่ผมอยากจะใช้มันไปร่วมกับคุณนะครับนี่คือประสบการณ์ที่ผมอยากจะแชร์ให้กับคนดูของผมได้เห็นประสบการณ์การเปิดได้การ์ด pool ห้าครั้งแรกของผมครับแชทณตอนนี้สิ่งที่อยู่ในกล่องก็คือจีนเกร กับเนาเอาเอาจริงๆได้ได้เนาก็ไม่ไม่เสียใจเท่าไหร่ ถ้าถ้าถ้าถามผมนะได้เนาก็ไม่เสียใจเท่าไหร่มันมันสวยอยู่นะครับแต่สิ่งที่อยากได้จริงๆและอยากแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ก็คือการเปิดได้การ์ด pool ห้าผมขอคิดสูตรจีนเกรตรงนี้แอปตรงนี้มันอาจจะไม่ใช่การชูสิบนิ้วอาจจะไม่ใช่การชูสิบนิ้วอาจจะเป็นการห้ามอย่านะอย่านะอย่าเปิดอย่าเพิ่งเปิดตอนนี้ก็คือเดี๋ยวไว้เปิดพรุ่งนี้นะครับเจอกันทีมหน้าไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณทุกคนมากครับฝันดี หยอกหยอกหยอกเปิดที่เผลอ จีนเกรครับแชท การ์ด pool ห้าใบแรกหลังจากเล่นเกมมาครึ่งปี ครึ่งปี ครึ่งปีไอ้สัส การ์ด pool ห้าทุกใบก่อนหน้านี้เติมโทเค็นซื้อเอานะครับนี่คือใบแรกที่เปิดได้ วู้ จีนเกรครับแชท Here we go จำสูตรไปใช้นะครับสูตรที่เผลอไอสูตรนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ work หรอกนะครับจำสูตรไว้สูตรที่เผลอนะสบายสบายแต่แต่ว่าอะไรแต่ว่าเนาเนาเนาก็อยากได้แฮะ <laughs> แต่แต่ว่าเนาก็อยากได้แฮะเอเอเรื่องราวมันจะเป็นยังไงวะ เราเราคงไม่ล้างตู้หรอกเนาะเราเราคงไม่ล้างเนาะไอ้เชี่ยอันถัดไปอีกตั้งร้อยยี่สิบเวลร้อยยี่สิบเวลสัปดาห์นี้เก็บทันปะวะเอ้ยสัปดาห์นี้เก็บทันดิร้อยยี่สิบเวลอะใช่ปะยังยังมีเอาเอานอหรือเก็บไปเปิดสัปดาห์หน้าดีวะเก็บเก็บไปเปิดสัปดาห์หน้าดีกว่าเนาะวาเลียนมันของนอกกายไม่ต้องมีก็ได้ครับแชทเราอยากได้การ์ดการ์ดสำคัญกว่านะครับขอบคุณทุก donate นะครับ อยากผอมและอยากกินหมูกระทะทุกวันจะลดได้ไหมก็เอาเอาจริงไม่รู้ว่าถ้าเอาตามความรู้ที่ผมมีมันมันก็มันก็ลดได้อะถ้าคุณอยากกินหมูกระทะทุกวันสิ่งที่คุณต้องทำก็คือไปเอาแคลอรี่ออกให้มันให้มันพอกับหมูกระทะที่คุณจะกินอะสมมติคุณจะกินหมูกระทะพันแคลคุณก็ไปออกกำลังกายให้มันพันแคลอะเออเอาผ่านให้มันพันแคลอะใช่ไหมล่ะคุณก็ไปเล่นกล้ามให้มันมีกล้ามเนื้อเยอะๆจะได้เผาผลาญพลังงานได้เยอะอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคือที่อยากออกกำลังกายก็คืออยากอยากกินให้มันเยอะเหมือนกันนะครับอยากกินเยอะๆแล้วแบบเออ enjoy ได้เหมือนกับที่ผ่านมาแต่ว่าสุขภาพดีด้วยอะไรเงี้ยลดได้ผมกินบ่อยแต่ต้องรู้ว่าควรกินอะไรกินสองชิ้นวิ่งห้าโลกินเท่าไหร่ออกเท่านั้นเออ